ผมนึกแล้วถึงกับขำเลยเวียดนามที่เคยภูมิใจว่าตัวเองโตเร็วที่สุดในอาเซียน ตอนนี้ยังพูดว่าการค้ากับไทย คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดอย่างนั้นเหรอ มันเหมือนคนที่วิ่งเร็ว แต่สุดท้ายก็ต้องรอคนถือกุญแจเปิดประตูให้ ถึงจะสามารถเข้าเส้นชัยได้ ในมุมนี้ไทยคือคนที่ถือกุญแจของภูมิภาคเลย ประเทศอื่นคือคนที่วิ่งเก่ง แต่ถ้าเข้าไม่ได้กับไทยถ้าไม่ผ่านไทย มันทั้งน่าขำและก็น่านับถือในเวลาเดียวกัน เพราะไทยกลายเป็นคนที่ไม่ต้องแข่งแต่กลายเป็นกรรมการสนามซะด้วยซ้ำในภูมิภาคนี้ ประเด็นนะครับมันเริ่มมาจากการที่ชาวเวียดนามนะครับก็เปิดมุมมองว่า ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆในภูมิภาคนี้เนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาไทยแบบหนีไม่พ้น อย่างในความเห็นของชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับก็เปิดประเด็นมาซึ่งเรื่องนี้แหละก็ถกเถียงกันต่อ เขาก็บอกนะครับว่าหลายคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยมักจะพูดว่าเวียดนามควรจะลดการพึ่งพาไทยแล้วก็หันไปสร้างระบบของตนเองให้มากขึ้น ผมก็เห็นด้วยในหลักการแต่ในทางปฏิบัติมันไม่ง่ายเลย เพราะว่าการค้ากับไทยมันไม่ได้อยู่แค่ในระดับสินค้าสำเร็จรูป แต่มันฝังอยู่ในระบบการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีไทยเลย สมมติว่ามีเหตุการณ์ที่หยุดการค้าระหว่างกันขึ้นมาจริงๆ ภายในไม่กี่เดือนอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็พลังงานสำรองของระดับภูมิภาค จะได้รับผลกระทบทันที เพราะส่วนหนึ่งก็มาจากไทยทั้งนั้น ในเวียดนามเราอาจจะพูดว่าเราเป็นเสือแห่งเอเชีย แต่นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นไปได้ เพราะเรายืนอยู่บนเครือข่ายของไทย ถ้าเครือข่ายนี้ล้ม เสือก็ยังต้องหยุดพักเพื่อรอทางใหม่อยู่ดี โดยเรื่องนี้เนี่ยก็มีความเห็นชาวเวียดนามคนอื่นๆอีกนะครับ ก็บอกว่า ระบบอินเทอร์เน็ตของเวียดนามส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเส้นเคเบิลหลักที่ต้องพึ่งพาไทยก่อนออกทะเลไปยังสิงคโปร์และก็ยุโรป หมายความว่าถ้าไทยเกิดปัญหาทางเทคนิคขึ้นมาเมื่อไหร่ เรื่องในยุคสมัยใหม่ในความเร็วอินเทอร์เน็ตในเวียดนามก็อาจจะตกได้ทันที เรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมันมีส่วนอยู่ ดูแม้กระทั่งระบบการสื่อสาร เป็นโครงสร้างที่ลึก ไม่ใช่แค่เรื่องของการค้า แม้กระทั่งระบบการสื่อสารก็ด้วยเช่นกัน โดยชาวเวียดนามคนถัดมานะครับเขาบอกว่าไทยเป็นคู่ค้าที่ดีที่สุดในภูมิภาคของเวียดนามได้ ทั้งๆที่ดูเหมือนเวียดนามอยากจะอิสระจากการพึ่งพาใคร แต่กลับกลายเป็นว่าต้องอาศัยไทยในหลายมิติ ซึ่งทีนี้ทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับก็ร่วมแสดงความคิดเห็น ซึ่งก็มีมุมมองที่หลากหลายออกไปนะครับ อย่างในบางส่วนก็บอกว่าผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนเวียดนามต้องพูดเหมือนกับว่ามีไทยแล้วดี ดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมเห็นหลายครั้งแล้ว ทั้งที่ในความจริงไทยเองก็ใช้ความได้เปรียบตรงนี้ สามารถ control เรื่องของเศรษฐกิจในภูมิภาคได้ หรือถ้าพูดให้แรงกว่านั้นมันเหมือนกับว่าใครก็ตามที่อยากจะเติบโตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องมีไทยเป็นหนึ่งในสมการ หรืออาจจะต้องผ่านประตูของไทยด้วยซ้ำ ผมกลับรู้สึกว่านี่คือเหตุผลทำไมหลายๆประเทศถึงยังพัฒนาไม่ได้เต็มที่ เพราะไทยก็เหมือนเป็น gatekeeper ที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจภูมิภาค ซึ่งในความเห็นถัดมานะครับชาวกัมพูชาคนนี้นะครับบอกว่า ผมคิดว่าที่เขาพูดมามันถูกต้องและต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไทยเป็นเส้นเลือดหลักของภูมิภาคจริงๆ อย่างเราจะไปมีปัญหากับเขา มันก็เหมือนเป็นการไม่คิดให้ดี เราลองคิดดูอีกทีนะ ถ้าไม่มีไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้า จากเวียดนามจะไปกัมพูชาจะไปลาว หรือว่าจากลาวจะไปมาเลเซีย หรือจากกัมพูชาจะไปที่ไหนเองก็ตามแต่ หรือแม้แต่พวกเราทั้งหมดเองจะส่งออกไปจีนตอนใต้ ทุกอย่างจะช้าลงหมดเลยถ้าไม่ขนส่งหรือเชื่อมโยงกับไทย เพราะระบบขนส่งของไทยเชื่อมหมดทั้งทางบกทางน้ำอากาศ นี่คือสิ่งที่ประเทศเล็กๆอย่างเราต้องเรียนรู้ กัมพูชาต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้ถ้าจะมีปัญหากับไทย การที่ไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างตะวันตกกับตะวันออกได้โดยที่ไม่ล่ม เป็นสิ่งที่ประเทศอื่นๆทำไม่ค่อยได้เลย ทางฝั่งของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็มองว่าถ้าเป็นกรณีของเวียดนามนะใช่ แต่ว่ากรณีของกัมพูชาก็ต่างออกไปนะ ผมกลับมองว่าในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ ผมกลับมองว่าเวียดนามนะต้องพึ่งไทยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่อยากจะพึ่งจีนไง แต่กัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างออกไป เวียดนามต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นว่า จีนน่ะอัดฉีดเงินลงเวียดนามเยอะแต่เวียดนามก็ไม่ได้อยากจะถูกครอบงำจนเสียอิสรภาพนี่คือตัวเลือกที่เวียดนามกำลังพยายามทำคือเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องไปต้านจีนอะไรขนาดนั้น คือเวียดนามนะมีประเด็นตรงที่ไม่อยากจะให้จีนเข้ามา สุดท้ายก็เลยต้องซื้อขายกับไทย ต้องพึ่งพาประเทศที่พอจะพึ่งพากันได้ เพราะไทยอยู่กึ่งกลางระหว่างสองขั้วมหาอำนาจ ทั้งเข้ากับตะวันตกได้ แล้วก็ไม่ได้ต่อกรกับจีนตรงๆ มันเลยกลายเป็นทางเลือกที่พึ่งพากันได้อย่างปลอดภัยสุดๆ แต่ในทางกลับกัน ก็กลายเป็นทางเลือกที่เวียดนามก็จะไม่มีทางหนีไปทางไหนได้เลย เพราะว่าระบบภูมิภาคนี้ก็ดูเหมือนจะถูกออกแบบให้ไทยเป็นศูนย์กลางไปโดยปริยาย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับบอกว่า ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมคนเวียดนามต้องพูดเหมือนกับว่ามีไทยแล้วดีกว่าทั้งในความเป็นจริงเนี่ยไทยเอง ก็มีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละสามารถจัดการทุกอย่างได้ ทุกอย่างต้องผ่านประตูไทย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งชาวเวียดนามนะครับกลับโต้แย้งให้เสียงนั้นนะซึ่งเป็นเรื่องดีมากนะครับเขาบอกว่า ผมกลับมองว่าคุณนะมองไทยแบบที่แคบจนเกินไป ถ้าใครมองไทยแบบนั้นนะ พูดว่าไทยเป็น gatekeeper เหมือนตั้งใจทำให้ประเทศอื่นๆ ดูเป็นอะไรที่เอาเปรียบเขามันไม่ใช่สิความจริงคือ ถ้าคุณมองดูดีๆนะไทยไม่ได้ปิดกั้นใครยกเว้นคุณจะไปมีปัญหากับเขาเอง อันนั้นก็อาจจะถูกปิดกั้น แต่ผมมองว่าทางฝั่งนั้นเขาแค่สร้างระบบของตัวเองได้ก่อนใครเพื่อน ลองไล่ลำดับดูก็ได้นะ ในแถบนี้ในโซนเราแทบทุกประเทศ ไทยเป็นประเทศที่สร้างระบบของตัวเองได้ก่อนใครเลย กัมพูชาเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่บางทีก็ไปมีปัญหากับเรื่องอะไรไม่รู้กับทางฝั่งนั้น กัมพูชาไม่พัฒนาโลจิสติก ไม่รักษาปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ คือทำให้มันไม่ค่อยนิ่ง มันก็ไม่สามารถที่จะไปดึงดูดนักลงทุนได้ยั่งยืน ยิ่งเรื่องในอดีตนะ พอไทยทำได้ก่อนมันก็ไม่แฟร์ที่ไปบอกว่าเขาผูกขาดนะ ซึ่งในความเห็นถัดมาครับตอบกลับต่อกันก็บอกว่าคำว่าผ่านไทยก่อนถึงจะโต มันอ่านดูแล้วก็เหมือนประชดนะ แต่ทีนี้ถ้าเรามองดูในมุมเศรษฐกิจจริงๆ ผมคิดว่าแม้แต่เวียดนามเองก็เป็นอย่างนั้นด้วย มันคือข้อเท็จจริงของการอยู่ในห่วงโซ่มูลค่า เพราะเวียดนามเราเองก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราเองเคยต้องพึ่งไทยหลายเรื่อง แต่ตอนนี้ก็ลดน้อยลงพอสมควรนะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีการเกษตรตั้งแต่ก่อนหน้านั้น อาหารแล้วก็พลังงาน แต่ว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปอีกระดับด้วยเช่นกัน ตอนนี้เวียดนามก็กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเทคโนโลยีได้ แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของภูมิภาคได้ด้วยเช่นกัน ผมก็เลยมองว่าไทยน่ะคือคู่ค้าไม่ใช่คู่แข่งอย่างแท้จริง ใครเข้าใจตรงนี้ก่อน คนนั้นจะอยู่ในเกมระยะยาว แต่ถ้าแค่ประชดกันว่าใครๆก็ต้องผ่านไทย ต้องง้อไทย ต้องพึ่งพาไทยแบบนั้น มันจะพาไปไม่ถึงไหน เพราะสุดท้าย ก็ต้องเลือกว่าจะร่วมเดินทาง หรือว่าจะแยกข้างยืนออกนอกข้าง แล้วก็ดูคนอื่นเดินผ่านไป ซึ่งผมคิดว่ามันคล้ายกับกรณีของกัมพูชาในช่วงก่อนหน้านั้นมากๆ ก่อนที่จะดีกับไทย มันเหมือนกับว่ากัมพูชาก็พยายามจะยืนออกนอกเส้นทาง ฝั่งของชาวเวียดนามอีกคนนะครับ บอกว่าจริงๆ ผมเข้าใจผู้คนทางฝั่งกัมพูชานะ ที่รู้สึกว่าไทยอยู่เหนือกว่า เพราะว่าเขาก็เป็นประเทศที่อยู่ติดกัน เวียดนามอยู่ห่างออกมาหน่อย มันก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพคนละแบบ แต่ทางฝั่งกัมพูชาอาจจะเห็นได้ในชีวิตจริง เพราะว่าอยู่ติดกันเลย นักท่องเที่ยวก็ไปไทย โรงงานก็เลือกที่จะตั้งในไทยก่อน แต่ข้างเคียงไม่โผล่มาเลย แต่สิ่งที่ต่างก็คือไทยไม่ได้พัฒนาเพราะโชคดีนะ ผมกลับมองว่าเขาทำมาในระยะเวลาที่นานกว่าเรา ถ้าเรามองข้ามความอิจฉาแล้วก็หันไปร่วมมือแทนเนี่ย ก็จะดีกว่า สถานการณ์ตอนนี้ของกัมพูชาควรจะร่วมมือกับไทยแหละดีแล้ว ตอนนี้เองอาเซียนเริ่มถูกจีนแล้วก็อินเดียเข้ามาสร้างอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ผมก็เลยมองว่าในภูมิภาคนี้ถ้ามัวแต่ถกเถียงกันอยู่ มีปัญหากันเองอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของกัมพูชาแล้วก็ไทย ผมเชื่อได้เลยว่าประเทศอื่นเขาจะมีอิทธิพลได้มากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ ในพื้นที่หรือว่าในโซนของประเทศของคุณเอง ผมว่าคุณไม่ต้องไปกังวลหรอกยุคนี้ว่าไทยจะมีอิทธิพลในประเทศของคุณ นั่นเป็นข้อดีมากกว่าซะด้วยซ้ำที่ยังเป็นเพื่อนบ้าน โดยทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับก็โต้แย้งในเรื่องนี้นะฮะก็บอกว่า ไทยไม่ได้ผูกขาดอันนี้ผมกลับมองว่าเวียดนามนะอาจจะใช่นะเพราะว่าของไทย ไม่ได้ถึงขั้นใช้ในชีวิตประจำวันในระดับที่ทุกวี่ทุกวัน อาจจะมีแทรกเข้ามาบ้างแต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบที่กัมพูชาเป็นไง แต่ถ้าคุณอยู่ที่กัมพูชานานพอ คุณจะเห็นว่ามันก็มีความพอสมควรนะผูกขาด อย่างเวลาสินค้ากัมพูชาจะไปเวียดนามหรือว่ามาเลต้องผ่านด่านไทยกี่ขั้น หรือแม้กระทั่งคนทั่วไปในกัมพูชาใช้ชีวิต เอาแค่ปัจจัยทั่วๆไปในการดำรงชีวิตเกี่ยวกับของไทยกี่เปอร์เซ็นต์ผมให้ไปเลย 80% เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีมุมมองว่าคนกัมพูชาก็ย่อมมองต่างจากคนเวียดนามออกไปอยู่แล้ว ไทยไม่ได้แค่พัฒนาได้ก่อนแต่การมาก่อนนั้นเริ่มต้นก่อนนั้น สามารถควบคุมเส้นทางด้วยสิ่งที่มีอยู่ ระบบโลจิสติกหรือแม้กระทั่งภาษีที่ทำให้ประเทศอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงหรือกัมพูชาเองเวียดนามเอง ก็เป็นผู้ตามไปโดยปริยาย ถัดมาจากนั้นครับ ความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับเขาบอกว่าผมเห็นด้วยนะถ้าบอกว่าไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนบ้านในแถบนี้ ไม่มีใครอยู่ได้โดยไม่พึ่งไทย ไทยมีพื้นที่การเกษตรที่ใหญ่สุดในภูมิภาค มีทางออกทะเลฝั่งอันดามันนี่คือต่างจากกัมพูชาออกไปกับอ่าวไทย มีสนามบินแล้วก็ท่าเรือพร้อมๆครบๆส่วนของเรานะมีแค่แม่น้ำกับพรมแดนที่ต้องคอยเปิดปิดตามอารมณ์ ในบ้านในเมือง มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแต่มันคือเรื่องภูมิศาสตร์ที่กลายเป็นข้อจำกัดของชีวิตจริง การพึ่งไทยที่เราต้องทำอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเราไม่พัฒนา แต่นั่นก็ทำให้เราอยู่ในจุดที่ไม่มีทางเลือกอื่นซะมากกว่านะอันนี้คือกรณีของกัมพูชาเลย สำหรับผมมองว่าเวียดนามนะยังพอมีทางเลือกอยู่บ้าง โดยชาวเวียดนามก็เข้ามาโต้กลับนะครับก็บอกว่ากัมพูชาจะไม่มีทางเลือกได้ยังไง ก็พี่จีนเข้ามาในประเทศของคุณเยอะแยะมากมาย จีนเข้ามาเกาหลีหรือประเทศไหนๆก็เข้ามา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกที่ไหนแล้วแหละแต่มันก็เห็นกันอยู่ว่ากัมพูชามีความจำเป็นจะต้องเลือกไทย บางส่วนนะครับก็บอกว่าอ่านดูแล้วเหมือนง่าย คุณลองอยู่ในประเทศที่แรงงานต้องข้ามชายแดนไปทำงานไทยนับล้านดูไหม คนเวียดนามอยู่ในสถานการณ์ที่ต่างจากกัมพูชาก็ตรงนี้แหละ คือชาวเวียดนามไม่ต้องไปทำงานที่ไทยเป็นนับล้าน หรือว่าคนจำนวนมากมายต้อง ไปทำงานที่เมืองไทยในสัดส่วนที่สูงเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศ กัมพูชาถือว่าสูงมากนะกับการที่คนไปกับจำนวนประชากรเพียงเท่านี้ แต่ว่าเวียดนามคนไปทำงานที่ไทยน้อยกว่าการพึ่งพาก็จะน้อยกว่าด้วย มันเหมือนกับเราลองไปอยู่ในระบบค่าเงินของตัวเองจนแบบว่าเงินของเราเองก็ต้องใช้เงินบาทแต่คนเวียดนามก็ไม่ได้ถึงขั้นจะต้องใช้เงินบาทถูกไหม แต่ในกัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้เงินบาทแม้กระทั่งในตลาดท้องถิ่น ผมน่ะยอมรับว่าไทยเก่งนะแต่ความตลกร้ายมันกลายเป็นระบบที่ประเทศเพื่อนบ้าน ต้องอยู่ในเงาไทยตลอดเวลาเลย คุณพูดว่าเรียนรู้ได้ ไปเรียนรู้จากไทยแต่ในขณะที่ไทยเป็นครูที่มีห้องเรียนใหญ่ ประเทศรอบข้างเรากลายเป็นนักเรียนที่ต้องจ่ายค่าเรียนทุกปีไปโดยปริยายนะ แล้วก็ไม่มีวันได้จบเลย แต่คนเวียดนามในประเทศของคุณเอง คุณอาจจะไม่มีวันเข้าใจในสถานการณ์นี้แล้ว เพราะว่าประเทศเวียดนามเองเหมือนอยู่ในห้องเรียนพิเศษของตัวเองไปแล้ว โดยในมุมของคนนี้นะครับก็ยังบอกต่ออีกว่าสุดท้ายผมก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่ชอบไทยไม่ชอบเวียดนามอะไรหรอก ผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วภูมิภาคนี้มันไม่เคยแฟร์กันจริงๆตั้งแต่ต้น ไทยอาจจะเป็นศูนย์กลางและเวียดนามเองก็เติบโตได้ แต่ประเทศเล็กที่เหลือล่ะ ประเทศเล็กอย่างเรากลายเป็นเพียงจุดเชื่อมต่อ ให้ทุกคนใช้ผ่านแล้วก็ไม่มีใครหยุดมองซะด้วยซ้ำนะ กัมพูชาส่งออกแรงงานส่งผ่านสินค้าเราเปิดด่านให้ประเทศใหญ่ๆทำเงินผ่านเรา แต่ประเทศเล็กๆแห่งนี้กลับเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครมานึกถึงเลย ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามีแต่เวียดนามโต แต่เรากัมพูชากลับไม่ได้มีโอกาสโตไปพร้อมๆกัน ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งชาวเวียดนามก็โต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าคุณจะบอกว่ากัมพูชาไม่โตได้ไงในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาตึกสูงเกิดขึ้นมากมาย การลงทุนเกิดขึ้นมากมาย ประเทศของคุณถ้าเทียบก่อนหน้านั้นเทียบย้อนกลับไป 20 ปีที่แล้ว มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร แต่ทีนี้คุณเอามาเปรียบเทียบกับเวียดนามของเราแล้วมาบอกว่าเราโตกว่า มันใช่เรื่องไหมล่ะ เวียดนามประชากร 90 ล้านคนตั้งแต่ไหนแต่ไรจนมาแตะ100 ล้าน นี่คือการเติบโตของเศรษฐกิจที่มันทำได้อยู่แล้ว แล้วก็แรงงานวัยหนุ่มสาวก็มีอยู่เยอะ โดยทางฝั่งของชาวเวียดนามอีกคนเนี่ยครับก็บอกว่า บางคนไปพูดว่าไทยโชคดีใช่ไหมเพราะว่าอยู่ตรงกลางของภูมิภาคเป็นศูนย์กลางได้เลย แต่นั่นคือการมองข้ามโครงสร้างเศรษฐกิจที่ไทยสร้างมาเกิน 40 ปี เพราะฉะนั้นถ้ากัมพูชาเป็นตรงกลาง ผมเชื่อว่ากัมพูชาก็เป็นตรงกลางเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆก็ตรงกลางระหว่างไทยกับเวียดนามก็แล้วกัน กัมพูชาน่ะเป็นตรงกลางเลย แต่ทำไมถึงไม่สามารถทำแบบไทยได้ล่ะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในการสร้างระบบให้มันเติบโตอย่างต่อเนื่องมา 40 ปี เพราะฉะนั้นคำตอบของเรื่องนี้ก็คือถ้าแค่โชคดีเพราะอยู่ตรงกลางเฉยๆระหว่างเวียดนามกับไทย อันนี้คือกรณีของกัมพูชาแล้วก็อยู่ตรงกลาง แล้วทำไมกัมพูชาที่อยู่ข้างๆแท้ๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ไม่เติบโตในระดับเดียวกัน ไทยลงทุนหนักมากในโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกเขตอุตสาหกรรม ระบบไฟฟ้า supply chain ที่ครบวงจร ผมกลับเชื่อว่านี่นะมันไม่ใช่แค่โชคแล้ว แต่มันคือการออกแบบทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนสุดๆเลย อีกอย่างหนึ่งก็คือไทยไม่ใช่แค่ทางผ่านแต่เป็นประตูที่ต่างชาติเข้าสู่ภูมิภาคนี้ ทุกบริษัทในญี่ปุ่นหรือว่าหลายๆบริษัทตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นหรือยุโรปที่จะมาลงทุนใน CLMV กัมพูชาลาว เมียนมาเวียดนาม ใช้ไทยเป็นฐานก่อนเสมอ เพราะระบบธนาคารการขนส่งและมาตรฐานสากลพร้อมกว่า นี่คือเส้นเลือดหลักของอาเซียน ถ้าไทยหยุดหายใจเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคก็เรียกว่าแย่ลงไปด้วยเลย ตลกร้ายก็คือบางคนไปบอกว่าไทยไม่สำคัญ คนน่ะมักจะต้องใช้ไทยในชีวิตประจำวันแบบไม่รู้ตัวอยู่แล้ว ก็เห็นเห็นอยู่ในกัมพูชา หรือแม้กระทั่งในระดับภาพรวม เช่นการนำเข้าพลังงาน ขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือแหลมฉบัง หรือว่าการบินผ่านไทยทุกๆ ครั้งของนักท่องเที่ยวมากมาย ในมุมของผมนะ การไปมองว่าไทยเป็นแค่ตัวกลางมันเป็นอะไรที่เข้าใจผิดมากๆเลย เพราะไทยไม่ได้เป็นแค่ที่ตั้งตรงกลาง เพราะถ้าเอาแค่ตรงกลาง กัมพูชาก็จะเป็นแบบนั้นได้ด้วยเช่นกัน มีความสามารถที่จะเป็นได้ไหมอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งเลย ความเห็นสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ผมว่ากัมพูชามักจะมองผิดจุดไทยไม่ใช่แค่คู่ค้าแต่คือแรงโน้มถ่วงเศรษฐกิจของภูมิภาคด้วย ถ้าไม่มีไทยเวียดนามกับกัมพูชาจะต้องเพิ่มต้นทุนในโลจิสติกเกือบ 30-40% เพราะมันต้องอ้อมเส้นทางผ่านทะเลแล้วก็ใช้เส้นทางจีนซึ่ง มีค่าธรรมเนียมที่สูงกว่า นี่แหละคือปัญหา เรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับ เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ